คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เพิ่งจะคุยกันไปเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับที่เข้าถึงเด็กๆและก็เยาวชนอย่างง่ายดายอย่างเคสล่าสุดที่เล่าไปก็คือเด็กหญิงชั้นป หก ปรากฏว่าใช้บุหรี่ไฟฟ้ามาสองปีถึงขั้นเป็นอันตรายต่อร่างกายเพราะว่าปอดนี่หายไปเกือบหมดนะครับวันนี้ก็เลยยังคงมีข่าวเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าต่อเนื่องครับล่าสุดครับทางกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขออกมาเตือนครับมีบุหรี่อีกหนึ่งชนิดครับบุหรี่ไฟฟ้าเขาเรียกกันว่าบุหรี่ซอมบี้ครับ บุหรี่ซอมบี้ที่ว่าเนี่ยมีการผสมสารอันตรายเข้าไปนะครับโดยสารชนิดนี้ทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าสารเอโทมิเดตครับหรือยานำสลบ เอายานำสลบเนี่ยไปผสมในบุหรี่ไฟฟ้าโดยผู้ที่นำมาขายเนี่ยนะครับเขาจะอ้างบอกว่าบุหรี่ซอมบี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยให้ผ่อนคลายได้แล้วก็ถ้าใช้แล้วนะครับสูบไปแล้วเนี่ยจะนอนหลับได้ง่ายนอนหลับได้อย่างสบายเนื่องจากว่าตัวสารนี้ยานำสลบนี้จะทำให้ร่างกายของเราเมื่อได้รับสารเข้าไปง่วงซึมอย่างรุนแรงครับแต่มากไปกว่านั้นคือสารนี้อันตรายต่อร่างกายอย่างมากถึงขั้นหมดสตินะครับและถึงขั้นเสียชีวิตได้ตอนนี้กำลังแพร่ระบาดอย่างมากต้องหยิบมาเตือนกันครับ